คุณผู้สายอะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ไข่ดำไข่ดำในตำนานมีเจ้าเดียวในโลก <laughs> เนี่ย ข้าวหมูแดงไข่ดำอยู่ที่ ซอยแปลงนามเยาวราชขายดีมากเนี่ยดูไข่จะเป็นแบบนี้เลยไข่ดำเนี่ยแต่กล้องอินเสิร์ต เนี่ย ไข่ดำในตำนานแต่ข้างในเขาน่ากินนะเป็นยางมะตูมนะเจ้าเนี่ยกินไข่ดำประเดิมกันเลยเพราะว่านี่กินมาเป็นร้านที่3แล้ว อร่อย ตอนแรกนึกว่าจะแข็งนะไม่แข็ง อร่อยลองชิมดู <laughs> ไข่ดำ ไข่ดำมากโอ้แต่ว่ามันนิ่มมันไม่แข็งนะ เคยดูแล้วมันน่าจะแข็งไงแม่งนิ่ม ไข่ในไข่ดำนิ่มไม่แข็ง <laughs> ไข่ไม่แข็งอะคุณผู้ชมไข่มันไม่แข็ง พริกชี้ฟ้าดองเขาอร่อยมาก อร่อยมาก เฮ้ยหมูกรอบก็อร่อยอ่ะ กรอบมากเลยอ่ะ หมูกรอบอร่อยมาก เอาพริกชี้ดาวพริกชี้ฟ้าดองเขาอร่อย เปรี้ยวๆอ่ะ เนี่ยน้ำซีอิ๊วอร่อยเปรี้ยวๆอร่อยมาก ชอบเลยถูกใจ สุดยอด อร่อยมาก คือชอบตรงอ่ะ น้ำซีอิ๊วดองเขาอ่ะ ซีอิ๊วอ่ะอร่อยมาก มันเปรี้ยวๆสุดยอด สุดยอดเลย เยี่ยม ซอยแปลงนาม ชื่อร้านอะไรยังไม่รู้ เนี่ยคนรอกินเต็มเลย ต้องรีบลุกอ่ะ
ผมคนรอบานเลย
อร่อย ส่วนมากต่างชาติทั้งนั้นเลย หมูแดงก็อร่อยมาก อร่อยมากเธอจานเท่าไหร่
จาน62
จานเท่าไหร่
นี่ขีดหนึ่งไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ <laughs> อร่อยมากอ่ะ เนี่ยสั่งหมูกรอบเข้ามาจานหนึ่ง เขาก็มีน้ำราดมาให้ น้ำนี่เขาอร่อย มันเปรี้ยวๆไม่ชอบไง สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาว6ห่อนะคะ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีค่ะ กินแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มนะคะช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็รับประทาน10ห่อ100 200แก้วน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะอันนี้นะคะสลิมลิงไข่ทีชาไทย6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีนะคะ แล้วก็ว่ามี60ซอง60แก้วมีอย.ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 ค่ะอันนี้นะคะสลิมลิงเฟปปูชิโน่กาแฟส้มยูสุกนะคะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อ500ไม่ขายขาย10บาท500ไม่ขายขาย10บาทโปรตรุษจีนโปรสิ้นสุดวันที่10กุมภาพันธ์2567วันตรุษจีนค่ะนะคะ อันนี้สลิมลิงช็อกโกแลตมัคค่านะคะ500ไม่ขายขาย10บาทโปรตรุษจีนวันที่10กุมภาพันธ์2567โปรสิ้นสุดเที่ยงคืนวันตรุษจีนเลยค่ะ500ไม่ขายขาย10บาท อันนี้นะคะสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่500ไม่ขายขาย10บาทมี10ซองมี10แก้วนะคะมีอย.นะคะ500ไม่ขายขาย10บาทโปรตรุษจีนสิ้นสุดวันที่10กุมภาพันธ์2567เที่ยงคืน อันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่นะคะ500ไม่ขายขาย10บาทนะคะมี10ซอง10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อโปรสิ้นสุดวันที่10กุมภาพันธ์วันตรุษจีนเที่ยงคืนโปรตรุษจีนค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ